ระยะ LS-1000 สามเลนนะครับ ร้อยเมตร ร้อย ห้าร้อยกว่า ครับแล้วก็มาดู Product ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นกล้องวัดระยะด้วย Laser อ่า แอล พี LS หนึ่งพัน นะครับ ตัวนี้อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับ จะมีอุปกรณ์ก็จะมีอ่า อ่าสายคล้องนะครับ กล่องนะครับ คู่มือนะครับ มีคู่มือ อ่า มีหูหิ้วนะครับ ผ้าเช็ดเลนนะครับ แล้วก็ใบรับประกันนะครับ ใบรับประกัน อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยคุณสามารถดูได้นะครับ ตรงนี้ หูหิ้ว อ่าตัวกล้องมาเปิดดูเลยนะครับ ตัวกล่องเป็นกล่องขนาดเล็กนะครับ ตัวเป็นกล่องขนาดเล็กมากเลย นะครับ กล่องขนาดเล็กตัวนี้ใช้แบตเตอรี่อ่า ซี อาร์ สอง นะครับ ซี อาร์ สอง เป็นก้อนเล็กขนาดนี้นะครับ ใส่ขั้ว ลบลงไปก่อนนะครับ แล้วก็หมุนใส่ตรงนี้นะครับ ตัวกล้องขนาดเล็กนะครับ อาบูนะครับ LS หนึ่งพัน ตัวนี้สามารถวัดระยะได้ หนึ่งพัน เมตรนะครับ มีสามเลนนะครับสามเลน เลนยิง Laser เลนรับ Laser นะครับ เวลาส่อง ถ้าส่องในระยะไกลๆเนี่ยควร การส่องเวลากลางวันกลางพื้นที่แจ้งๆจริงๆเนี่ยมันก็ อ่า มัน จะไม่สามารถส่องไกลถึง หนึ่งพัน เมตรได้ แต่ถ้าคุณส่องเวลาตอนเย็นแสงอาทิตย์รัวๆลงนิดๆมันจะสามารถส่องได้ไกลถึง หนึ่งพัน เมตรนะครับ อันนี้จากการทดสอบนะครับ อ่า ตัวนี้ เล็กมากเท่ากับกำมือนะครับ ตัวนี้กำมือ การใช้เนี่ย ตรงนี้เมนูมันจะบอกนะครับว่าใช้อะไรบ้างนะครับ หนึ่ง สอง สาม Laser Ranger Laser Detect นะครับ ตัวนี้ Laser ตัวจับกำลังขยายตัวกล้องนี้หกเท่านะครับหกเท่า อ่า ระยะการวัดวัดยังไงวัดระยะทาง วัดมุม วัดความสูงนะครับ มันจะบอกคู่มือบอกว่าวัดความสูงยังไง วัดระดับตีกอล์ฟยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตัวนี้ warranty นะครับ สเปคมันก็จะบอกวันนี้ครับ LS หนึ่งพัน สามารถวัดได้ หนึ่งพัน เมตรนะครับ อ่า ตรงนี้มันจะสามารถบอกเส้นลายนะครับ unit สามารถอ่าหน่วยวัดสามารถเปลี่ยนเป็นหลา และเปลี่ยนเป็นเมตรได้นะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นหลาคุณสามารถคลิกเขาเรียกว่าคลิกอ่ากด อ่าตัวโหมด ตัวโหมดตรงเนี้ยสามวินะครับกดไปสามวินะครับตรงเนี้ยกดไปสามวิ การเปิดเนี่ยคุณต้องกดเปิดตัวนี้นะครับแล้วเปลี่ยนเมนูก็เปลี่ยนตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
พื้นที่ทดสอบอ่าเราจะใช้กล้องวัดระยะนะครับว่าอ่าตัวนี้เปิดนะครับตัวนี้เปลี่ยนโหมดนะครับอ่าเรามาเปิดดูกันนะครับว่าเป็นไง นี่ สักครู่ นี่นะครับ อ่าระยะมันจะวัดนี้ผมกดเปลี่ยนโหมดตัวนี้ความสูงนะครับมันสามารถวัดความสูงได้นะครับแค่กด ปุ๊บอ่ามันสามารถวัดความสูงได้เท่าไหร่นะครับร้อยยี่สิบสาม ร้อยยี่สิบสี่แค่คุณวัดจุดนี้ปุ๊บ แล้วขึ้นมานะครับมันสามารถวัดความสูงได้ อ่าตัวนี้เป็นระยะกอล์ฟอ่านะครับระยะกอล์ฟคุณจะเห็น อ่าวัดระยะกอล์ฟ นะครับ นี่เป็นระวัดระยะ projectile การตีกอล์ฟนะครับ อันนี้เป็นความเร็วนะครับเป็นความเร็วหน่วยเป็นเมตรถ้าสมมุติว่าคุณ วัดอ่าวัดความเร็วรถนะครับ ว่ารถเท่าไหร่ยังไงนะครับตัวนี้สามารถวัดความเร็วได้ นะครับ นี่ นี่ นะครับเปลี่ยนโหมด คือตัว V นะครับ นี่วัดระยะแบบเดิมอ่าอันนี้วัดระยะมันจะบอกมุมว่ามุมเท่าไหร่ยังไงนะครับ อ่าโอเคก็ใส่ที่ท่านดูประมาณนี้
ระยะ LS หนึ่งพัน นะครับสามเลนนะครับ ว่าเป็นยังไงสองพื้นที่ตึกในระยะไกลสองได้ หนึ่งพัน เมตรนะครับ หนึ่งพัน เมตร มาดูกันเลย นี่นะครับ สองได้ หนึ่งพัน เมตรเท่าไหร่หกร้อยห้าเมตรนะครับ นี่หกร้อยเมตรนะครับ ห้าร้อยเมตร ครับบอกมุมนะครับบอกมุมได้ สองได้ หนึ่งพัน เมตรนะครับ อืม หนึ่งพัน นะครับก็จะใช้วัดระยะ หนึ่งพัน เมตรนะครับ มาดูกัน นะครับเปิดมา ว่ามันวัดได้ หนึ่งพัน จริงไหม ร้อยเมตรนะครับ แปดร้อย เก้าสิบสาม แปดร้อย สามสิบกว่านะครับ นู้นนะครับมาคานนู้น ว่ามันได้เท่าไหร่
สี่ร้อยกว่า เจ็ดร้อยกว่านะครับเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยแปดสิบ ท่าเรือเราจะส่องเรือ นี่นะครับ ห้าร้อยกว่า นี่นะครับ สามร้อยกว่าเมตร